ชมรมลมวิเศษจับมือกลุ่มเซ็นทรัลและมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒจัดโครงการประกวดนวัตกรรมแก้ไขปัญหาฝุ่นจิ๋วสู่ลมหายใจวิเศษยังคงเดินหน้าในการแก้ไขปัญหาฝุ่นละออง พี เอ็ม สองจุดห้า อย่างต่อเนื่องกันค่ะโดยล่าสุดชมรมลมวิเศษหนึ่งในโครงการอุ่นใจภายใต้แพทยสมาคมในพระบรมราชูปถัมภ์ได้ร่วมกับกลุ่มเซ็นทรัลและมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒแถลงข่าวจัดโครงการประกวดนวัตกรรมแก้ไขปัญหาฝุ่นจิ๋วสู่ลมหายใจวิเศษภายในงานได้รับเกียรติจากคุณสุภัตราจิราธิวัฒน์ในฐานะประธานชมรมลมวิเศษและรองกรรมการผู้จัดการใหญ่ฝ่ายองค์กรสัมพันธ์และภาพลักษณ์กลุ่มเซ็นทรัลพร้อมด้วยรองศาสตราจารย์นายแพทย์สุทัศน์รุ่งเรืองหิรัญญาประธานที่ปรึกษาชมรมลมวิเศษรองศาสตราจารย์ดรสมชายตันติวัฒนกุลอธิการบดีมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒและนายแพทย์สุขุมกาญจนพิมายนายกแพทยสมาคมร่วมพูดคุยในรายละเอียดของโครงการกันค่ะโครงการนี้จัดขึ้นเป็นครั้งแรกเพื่อแก้ไขปัญหามลพิษทางอากาศและสุขภาพในพื้นที่ต่างๆซึ่งจะเปิดโอกาสให้เยาวชนไทยและผู้ที่สนใจได้ใช้เป็นเวทีในการคิดค้นพัฒนาต่อยอดนวัตกรรมในการแก้ไขปัญหาฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า โดยคาดว่าโครงการนี้จะช่วยผลักดันให้คนในสังคมไทยได้ตระหนักถึงความสำคัญของปัญหาฝุ่นละอองโดยเปิดให้ผู้ที่สนใจเขียนบทความในสิ่งที่อยากทำลงในกระดาษ เอ สี่ หนึ่งหน้าพร้อมภาพหรือคลิปประกอบแนวคิดค่ะโดยมีหัวข้อนวัตกรรมด้านนโยบายและนวัตกรรมด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีผู้ชนะเลิศจะได้รับรางวัลถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีพร้อมใบประกาศเกียรติคุณผลิตภัณฑ์จากฮาตาลิและเงินรางวัล สามหมื่น บาทค่ะโดยสามารถส่งผลงานได้ตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่ สามสิบ กันยายนนี้หรือดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เพจ เฟซบุ๊ก ชมรมลมวิเศษกันค่ะ
โครงการลมวิเศษนะครับก็เป็นโครงการหนึ่งที่ทางแพทยสมาคมแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์เนี่ยก็คิดที่จะทำเพื่อให้พี่น้องประชาชนมีสุขภาพที่ดี การดูแลสุขภาพเนี่ยก็เป็นเรื่องของทุกคนนะครับไม่ใช่เฉพาะแพทย์หรือว่าเจ้าหน้าที่อย่างเดียวนะครับ โครงการนี้เราพยายามส่งเสริมโดยเฉพาะอย่างยิ่งเราได้รับความร่วมมือจาก ภาคเอกชนต่างๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งเครือเซ็นทรัลกรุ๊ปนะครับแล้วก็บริษัทฮาตาริแล้วก็ หลายบริษัทเลยที่จะช่วยเหลือ ให้แก่พี่น้องประชาชนโดยให้มีการระมัดระวังตัวเองไม่ให้เป็นโรคทางปอดเรื้อรังซึ่งมีปัจจัยเสี่ยงหลายอย่างในปัจจุบันนี้ปัญหาที่สำคัญก็คือฝุ่นจิ๋วที่ทำหรือ พี เอ็ม สองจุดห้า ที่มีปัญหามาแต่ละปีเนี่ยก็มีปัญหามากก็เลยทำให้เราคิดนวัตกรรมเพื่อจะได้ป้องกันแล้วก็ดูแลสุขภาพ โดยเรามองว่า ประเทศไทยเนี่ยถ้าเราสามารถส่งเสริมให้นิสิตนักศึกษาหรือเยาวชนเนี่ยสามารถนำองค์ความรู้ที่ตัวเองมีหรือว่าชุมชนต่างๆเนี่ยนำมาเพื่อสร้างเนี่ยให้เกิด ความรู้แล้วก็นำมาใช้ประโยชน์ได้จริงก็จะเกิดประโยชน์กับประเทศชาติแล้วก็นำให้ประชาชนมีสุขภาพที่ดีครับ
ชมรมลมวิเศษเนี่ยค่ะเป็นหนึ่งในโครงการของแพทยสมาคมนะคะ ซึ่งเราได้ผลักดันในเรื่อง โรคถุงลมโป่งพองมา ตั้งแต่แรกนะคะเกี่ยวกับเรื่องการไม่พยายามรณรงค์ไม่ให้คนสูบบุหรี่ด้วยนะคะแล้วก็หลังจากนั้นต่อมาเนี่ยก็มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่อง พี เอ็ม สองจุดห้า ซึ่ง นับวันจะ ทวีความรุนแรงมากขึ้นในแต่ละปีนะคะอันนี้มันก็เป็นส่วนหนึ่งที่มากระทบกับเรื่องโรคปอดนะคะอย่างที่ท่านอาจารย์สุขุมพูดฉะนั้นเราก็เลยคิดว่าตอนนี้เราต้องมาช่วยกัน รณรงค์แล้วก็สร้างการตระหนักรู้ในเรื่อง พี เอ็ม สองจุดห้า ให้กับประชาชนทั่วไปได้รับรู้ค่ะ
คือ อันนี้พูดถึงกติกานะครับก็โครงการนี้นะครับเปิดกว้างสำหรับผู้ที่มีอายุตั้งแต่ สิบแปด ปีขึ้นไปนะครับแล้วก็สามารถส่ง ผลงานนะฮะหรือว่าแนวคิดนะครับเข้ามาเนี่ย อาจจะรวมกลุ่มกันนะครับเป็นกลุ่มทีมละประมาณห้าคนนะครับแล้วก็อาจจะมีที่ปรึกษาหรือไม่มีที่ปรึกษาก็ได้นะครับแล้วก็ส่งผลงานเข้ามาผลงานก็สามารถที่จะเขียนในลักษณะของแนวคิดนะครับเป็นลักษณะเป็นเขียนบรรยายประมาณกระดาษหนึ่งหน้า เอ สี่ นะครับร่วมกับถ่ายภาพหรือวาดภาพประกอบนะครับถ้าถ้าจำเป็นต้องมีแล้วก็ วิดีโอบรรยายนะครับในความยาวประมาณสามนาทีนะครับส่งเข้ามาที่ magic bread นะครับ info at gmail dot com นะครับหรือว่าถ้าจำอีเมลไม่ได้นะครับก็เข้ามาที่เพจของ Facebook นะครับชมรมลมวิเศษนะครับสามารถเข้ามาดูรายละเอียดได้สามารถส่ง ตัวผลงานนะครับที่จะเข้ามาประกวดเนี่ยได้ถึงวันที่สามสิบกันยายนนี้นะครับและเมื่อผลงานเข้ามาแล้วเนี่ย ถ้าผ่านรอบแรกไปเนี่ยนะครับ ทางคณะกรรมการและทีมจัดงานเนี่ยก็จะมีพี่เลี้ยงให้นะครับหนึ่งผลงานต่ออาจารย์หนึ่งท่านที่เราคิดว่า เหมาะสมแล้วก็ท่านอาจารย์ก็จะไปจัดทำเวิร์กช็อปทั้ง onsite ออนไลน์นะครับที่เหมาะสมแล้วก็จะมีการ เป็นพี่เลี้ยงในการให้คำแนะนำนะครับที่จะพัฒนาผลงานนี้ต่อไปผลงานที่ส่งประกวดตรงนี้แล้วเนี่ยนะครับก็จะมีหน่วยงานต่างๆนะครับอย่างเช่นว่ามีบริษัทฮาตารินะครับที่มาดูว่าผลงานไหนที่น่าสนใจบ้างอีกอันหนึ่งก็คือว่าสวทชนะครับนี่คือเหตุผลที่เราเราไปชักชวนสวทชเข้ามาร่วมเพื่อว่าเผื่อว่ามีงานอะไรที่สามารถพัฒนาต่อยอดในระดับประเทศหรือระดับภูมิภาคได้อีกนะครับแล้วก็ยังมีสมาคมวิศวกรรม ชีวการแพทย์ไทยนะครับที่พร้อมที่จะมีทีมงานแล้วก็สามารถที่จะเอาผลงานเนี้ยให้ทุนการพัฒนาในระดับประเทศต่อไปได้อีกนะครับเพราะฉะนั้นมีหลายช่องทางเลยครับ
ก็ขอเชิญชวนนะครับนิสิตนักศึกษาและผู้ที่สนใจในการประกวดโครงการครั้งนี้นะครับซึ่งเป็นโครงการที่จะช่วยประเทศชาติได้อย่างยิ่งหากคุณมีความคิดที่สามารถที่จะช่วยในเรื่องของการกำจัดฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ได้นะครับเพื่อลูกหลานในอนาคตเพื่อคนในอนาคตของเรานะครับที่จะได้มีความเป็นอยู่ที่ดีในลมหายใจที่เราจะต้องใช้อยู่ทุกวันนะครับแล้วก็ขอเชิญชวนให้มาสมัครแล้วก็มาประกวดในครั้งนี้เพื่อเราจะได้นวัตกรรมดีๆได้ นวัตกรรมทางสังคมดีๆที่จะมาใช้ในอนาคตของเราครับผม